ก็หลายท่านคงจะเห็นวันที่เราไป งานบวงสรวงพ่อปู่เมื่อวานนะครับ คงจะเห็นแล้วว่าถ้าใครสังเกตนะถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นหรอก ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยสังเกตเพราะว่ามัวแต่ตื่นเต้นความหล่อของประธานรัฐวิทย์ <laughs> ตื่นเต้นกันมากเลยนะ แล้วท่านก็มาในชุดขาวโอ้โหขาวจริงๆนะ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็ใส่ชุดขาวกันมานะแต่ว่าผู้นำโดยมากแล้วเชื่อเหลือเกินว่า หลายคนเนี่ย ชื่นชมบารมีของประธานเรา เพราะตอนนี้ท่านมาในรูปแบบ ลุคของท่านนี่คือผอมเพรียวหุ่นดีนะไม่ผอมด้วย แบบพอดีอ่ะสง่าเลยสง่างามสูงใหญ่ ดูดีดูสง่านะครับดูอบอุ่นอะไรที่ผู้หญิงชอบประธานมีครบหมดอ่ะ <laughs> นะ ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าที่คอของท่านประธานเนี่ยมีวัตถุ สีน้ำตาลอ่อนนะฮะ ที่ท่านห้อยอยู่ถ้าไม่สังเกตก็จะคิดว่าเป็นพระสมเด็จนะ <laughs> ถ้าใครไม่สังเกตจะมองอย่างนั้น ผมถามท่านประธานว่าเครื่องอะไรท่านบอกว่าเป็นเครื่องต่อต้านเชื้อโรค ชนิดพกพานะ เครื่องต่อต้านเชื้อโรคชนิดพกพา ชื่อของมันเต็มๆก็คือ AIRPURE Carry <laughs> นะ AIRPURE Carry เนี่ย เป็นเครื่องต้านเชื้อโรคชนิดพกพา ก็เครื่องแรกของ Perfect Life ก็อยู่ที่คอท่านประธานทั้งประเทศก็มีอยู่เครื่องเดียวนะ ซึ่งผมก็มองว่าเออวิสัยทัศน์ของท่านประธาน ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยคงจะ ไกลมากกว่าที่เราคาดคิดท่านไม่ได้มองเฉพาะกลุ่มสินค้าใช้สิ้นเปลืองอย่างเดียว ท่านไม่ได้มองเฉพาะกลุ่ม สินค้าอุปโภคบริโภคสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันอาหารเสริมสกินแคร์หรือสินค้า ทา <coughs> งด้านการเกษตรเท่านั้น คือท่านประธานบอกว่าจะอยู่ร้อยปีการจะอยู่ร้อยปีนี่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไร มากมายหลายอย่างที่จะ นำบริษัทของเราไปถึงไปสู่เป้าหมายนั้นได้นะครับ อันนั้น วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือประธานกำลัง นำพาบริษัท Perfect Life นะครับทำการตลาดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เทคโนโลยีนวัตกรรมก็คงได้เดี๋ยวผมจะอธิบายคำว่าทำไมถึงเรียกว่านวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมในภาษาอังกฤษก็คือ innovation ทำไมถึงเรียกว่านวัตกรรมเพราะ AIRPURE Carry เนี่ยไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศ <coughs> นะไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศท่านประธานให้เรียกว่าเครื่องต่อต้านเชื้อโรค แบบพกพา AIRPURE Carry เป็นเครื่องต่อต้านเชื้อโรคนะฮะ แล้วมันมีคุณสมบัติยังไงมันต่อต้านจริงเหรอ นี่แหละคือเหตุผลที่เรียกว่า innovation ก็คือนวัตกรรมทางด้านสุขภาพนะ นอกจากดูแลเรื่องสุขภาพแล้วยังดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย นวัตกรรมตัวนี้นะครับ AIRPURE Carry ตัวนี้เนี่ยประกอบไปด้วยเทคโนโลยีสองกลุ่ม นะที่สำคัญ ก็คือเทคโนโลยีผลิต ไอออน ไอออนก็คือประจุไฟฟ้าซึ่งมีอยู่ ในโลกของเรานะ แบบประจุไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ในชั้นบรรยากาศก็เรียกว่าประจุไฟฟ้าลบกับประจุไฟฟ้าบวกนะ แต่เทคโนโลยีที่อยู่ใน AIRPURE Carry เนี่ยเป็น เทคโนโลยีผลิตไอออนประจุไฟฟ้าลบ นะครับนี่คือเทคโนโลยีตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็นเทคโนโลยีผลิตโอโซน โอโซนนี่ก็มีอยู่ตามธรรมชาติคืออยู่ในชั้นบรรยากาศเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยแกะไปทีละจุดทีละจุดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอ้เครื่องเล็กๆนะเครื่องเล็กๆคือน้ำหนักเนี่ยท่านประธานบอกว่ามันหนักแค่ห้าสิบห้ากรัมเท่านั้นนะ นะ หนักแค่ห้าสิบห้ากรัมเอง เครื่องเล็กมาก แต่มันกลับมีเทคโนโลยี ถึงสองตัวบรรจุอยู่ในเครื่องนี้นะ ก็คือ เครื่องผลิตไอออน เทคโนโลยีผลิตไอออนประจุลบ กับเทคโนโลยีผลิตโอโซน โหนี่สุดยอดมากๆเลยนี่แหละคือเหตุผลที่ผมเรียกเขาว่านวัตกรรม ทีนี้มาทำความเข้าใจกับไอออนประจุลบนิดนึง ไอออนเนี่ยนะครับก็คือก๊าซที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ thermosphere นะ ที่มันเริ่มมีการแตกตัวเป็นอิเล็กตรอนไอเป็นอิเล็กตรอนเป็นโปรตอนเป็นไอออนพวกนี้นะครับประจุไฟฟ้าในบรรยากาศเนี่ย มันจะมีอยู่สองกลุ่มเอาเรียกง่ายๆคือลบกับบวกประจุลบกับประจุบวกกันแล้วกันในบรรยากาศมันจะมีอยู่สองกลุ่มนี้ นะมันมีความสำคัญกับโลกมากไอ้ประจุพวกนี้นะครับเวลาฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าประจุพวกนี้มีความสามารถในการกำจัดฝุ่นมีความสามารถในการกำจัดเชื้อโรคกลิ่นมีความสามารถในการทำให้อากาศในบริเวณที่เกิดฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยสะอาดเป็นพิเศษ ตัวประจุลบนี่นะครับเป็นอนุภาคที่ช่วยทำให้อากาศ ในโลกของเราสะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็มันจะพบได้ในเวลาช่วงฝนตก หรือฝนตกฟ้าผ่าแดดออกประมาณนี้แล้วก็ช่วงพบที่บริเวณน้ำตกแล้วก็พบแถวๆชายหาด ถ้าบริเวณที่คุณอยู่คุณรู้สึกมีความสดชื่นสุดๆนะในการหายใจเข้าเต็มปอดแล้วรู้สึกสดชื่นไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรแปลกปลอมเข้ามาในสู่ในร่างกายของคุณเลยนั่นแสดงว่าบริเวณนั้นนะมันมีประจุลบอยู่มาก คุณหายใจเข้าไปคุณได้ประจุลบเยอะเข้าสู่ร่างกาย และประจุลบเนี่ยเมื่อคุณหายใจเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยในร่างกายของเรา จะมีอนุมูลอิสระและสารก่ออนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก ในวินาทีหนึ่งนี่ร่างกายจะสร้างอนุมูลอิสระมาหลายหลายร้อยล้าน นะหลายร้อยล้านตัวนะครับ แล้วก็อนุมูลอิสระเนี่ยทำให้เกิดโรค และก็ทำให้แก่ ทำให้หนังเหี่ยวย่นทำให้ผมงอกขาวทำให้สุขภาพทำให้สุขภาพอ่อนแอทำให้เราป่วยกระสอบกระแสเป็นโรคนั้นโรคนี้ทำให้เกิดความเสื่อมในร่างกายนี่คืออิทธิพลของอนุมูลอิสระในร่างกายของเราเนี่ยจะมีสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้น จากการหายใจ เกิดขึ้นจากการย่อยอาหารของเซลล์ ในระดับไมโตคอนเดรียนะร่างกายนี้มีเซลล์อยู่ หกหมื่น ล้านล้านเซลล์ ทุกๆเซลล์ก็จะมีไมโตคอนเดรีย ฉะนั้น กระบวนการเกิดอนุมูลอิสระจึงเกิดเป็นวินาทีและเป็นปริมาณมากเราก็เลยแก่เป็นวินาทีเราก็เลยเกิดโรคเป็นวินาทีแล้วก็เกิดเกิดความเสื่อมในร่างกายกันเป็นวินาทีทีนี้ เมื่อคุณหายใจเอาเอาประจุลบเข้าไปมากๆประจุลบเข้าไปชนกับประจุบวกพอชนกันปึ้งขึ้นมาเนี่ยฮะมันก็เกิดปฏิกิริยาก็คือประจุบวกที่อยู่ในร่างกายเราก็จะแปรสภาพไปเป็นกลางเหมือนฝนตกแดดออกฟ้าร้องฟ้าผ่านั่นแหละมันจะมันจะทำให้อากาศบริเวณที่เป็นอย่างนั้นน่ะมีความสะอาดมีความเฟรชเป็นอย่างยิ่งคล้ายๆกันประจุลบประจุบวกมันชนกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มในปฏิกิริยาของฝนตกฟ้าผ่าฟ้าร้องประจุลบถ้าคุณหายใจเอาประจุลบมากๆเข้าไปสู่ร่างกายของคุณ ประจุลบพวกนี้ก็ไปเปลี่ยนประจุบวกที่อยู่ในร่างกายของเราให้เป็นกลาง พอเป็นกลางปุ๊บก็ ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยแข็งแรง ทำให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยเพราะว่าอนุมูลอิสระพวกนี้เปลี่ยนค่าเป็นกลาง นะ เปลี่ยนเป็นสารบำรุงร่างกายไม่ทำลายเซลล์ต่างๆเหมือนเดิมแล้วมันกลายเป็นอาหารบำรุงเซลล์ไปมันไม่ทำลายเซลล์แล้วมันกลายมาบำรุงเซลล์ นะไปบำรุงภูมิคุ้มกัน ทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนหลายชนิดด้วยกันโดยเฉพาะฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่สำคัญ กับ ความสุขของการมีชีวิตก็คือฮอร์โมนเซโรโทนิน ฮอร์โมนเซโรโทนินเนี่ยเป็นสารสุข ทำให้คุณนอนหลับสบายทำให้คุณอารมณ์ดีทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณภูมิคุ้มกันของคุณพุ่งสูงขึ้น เนี่ยมันมันทำงานเป็นวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่ไสยศาสตร์นะ <laughs> มันเป็นวิทยาศาสตร์มากเลยนะแล้วทีนี้เราจะหาประจุลบจากไหนล่ะบ้านทุกคนไม่ได้อยู่ที่ชายหาดทุกคนไม่ได้อยู่บ้านที่เชิงเขาแล้วฝนก็ไม่ได้ตกตลอดเวลามันไม่ใช่แบบนั้นนี่แต่ละคนชีวิตไม่ได้เลือกแบบนั้น มันก็มีเป็นบาง คนบางกลุ่มเท่านั้นที่ได้ที่ได้รับประจุลบ เรื่อยๆเช่นบ้านอยู่ใกล้น้ำตกบ้านอยู่ชายทะเล บ้านมีฝนตกบ่อยอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนคนนอกนั้น ก็จะไม่ค่อยได้รับประจุลบก็เป็นอากาศธรรมดาทั่วๆไปซึ่งเต็มไปด้วยสารพิษเต็มไปด้วยเชื้อโรคเต็มไปด้วยควันพิษฝุ่น พี เอ็ม ไหนจะเชื้อโรคสารพัดไปหมดนะครับมันเต็มไปหมดเลยในอากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันเนี่ยนะทีนี้มาพูดถึงโอโซนโอโซนอีกนิดหนึ่ง โอโซนเนี่ยก็คือก๊าซสีน้ำเงินที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนะครับที่อยู่ในชั้นบรรยากาศเหนือพื้นโลกขึ้นไประหว่าง สิบถึงสิบห้า กิโลคือมีความหนาประมาณห้ากิโล ช่วงนี้ สารสีน้ำเงินก๊าซสีน้ำเงินที่เราเรียกว่าโอโซนโอโซนก็คือ โอ สาม นะครับ โอ สาม อ่า มันเป็นก๊าซเกิดขึ้นเพื่อปกป้องชีวิตจากชั้นบรรยากาศจากพื้นโลกขึ้นไปสิบกิโล ช่วงนี้เป็นช่วงเป็นช่วงของชั้นบรรยากาศของอากาศที่เราใช้หายใจ แต่ต่อจากสิบกิโลขึ้นไปอีกห้ากิโลช่วงนี้ความหนาห้ากิโลเนี่ยคือชั้นโอโซน โอโซนนี้ทำหน้าที่ในการกรองกรองแล้วก็เก็บกัก หนึ่งกรองสองเก็บกักสามทำลาย กรองอะไรกรองสาร ยู วี กรองรังสี ยู วี ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี โดยเฉพาะ ยู วี บี ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งผิวหนัง แล้วก็โรคแก่สารพัด นะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคนะกรองเชื้อโรคทำลายเชื้อโรคในชั้นบรรยากาศเพราะโอโซนเนี่ย โอโซนเนี่ยสามารถกำจัดเชื้อโรคได้ดังนั้นตัวโอโซนที่มีความหนาห้ากิโลเมตรเนี่ยครับตัวนี้แหละที่ปกป้องโลกของเราดังนั้นเขาถึงเขาถึงรณรงค์ไงว่าอย่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปมากนะจนกระทั่งมีกฎหมายในระหว่างประเทศที่ว่าห้ามปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ผิวโลกคือพยายามที่จะมี green technology ในในรูปแบบของ เครื่อง AIRPURE Carry นี่ออกมานะครับเพื่อปกป้องโลกตัว Green ตัว AIRPURE Carry เนี่ยนอกจากเป็นเครื่องกำจัดเชื้อโรคเครื่องต่อต้านเชื้อโรคแบบพกพาแล้วเนี่ยยังเป็น green technology ด้วยถ้าคุณได้ใช้เครื่องนี้ รู้ไว้ด้วยว่าคุณเนี่ยนอกเหนือจากได้ดูแลตัวเองแล้วยังได้ปกป้องโลกด้วย คือช่วยให้ โลกของเราเนี่ยคือพวกช่วยต่ออายุโลกของเราลดปริมาณการเพิ่มก๊าซคาร์บอนในบรรยากาศนะคือก๊าซคาร์บอนเนี่ยมัน สามารถทำลายโอโซนได้ดีมากๆแล้วทำลายได้ในปริมาณมากๆด้วยนะครับดังนั้นเขาถึงรณรงค์ให้มีการลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะอ้าว ทีนี้ลักษณะของโอโซนก็คือเวลาคุณไปยืนอยู่ชายทะเลเนี่ยเวลาคุณหายใจเข้าจะได้กลิ่นคาวปลาอันนั้นไม่ใช่กลิ่นคาวปลานะเป็นกลิ่นโอโซนนะ แล้วก็สีน้ำเงินเข้มข้นมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นะครับในในช่วงที่เขามีความเข้มข้นสูง เป็นเป็นสารสีน้ำเงิน มีความหนาแน่นมากกว่าออกซิเจนหนึ่งร้อยห้าสิบเท่า มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรีย สามารถลดกลิ่นกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้แล้วก็ป้องกันแสง ยู วี เอ บี ซี โดยเฉพาะโดยเฉพาะ ยู วี บี ซึ่งเป็นสาเหตุของต้อกระจกและก็โรคมะเร็งรวมถึงทำลายเชื้อโรคนานาชนิด คือเก็บกักทำลายเชื้อโรคทุกชนิดที่จะมาจากนอกโลกมาจากชั้นบรรยากาศเข้าสู่ผิวโลกนะฮะนี่คือประโยชน์ของโอโซนจนกระทั่งว่า องค์การสหประชาชาติเนี่ยได้กำหนดให้วันที่สิบหก กันยายนเป็นวันโอโซนโลกนี่คือความ คือการที่สหประชาชาติเขาได้ยกระดับความสำคัญของโอโซน ขึ้นมาถึงระดับนี้เพราะทุกคน มองเห็นร่วมกันว่าถ้าปล่อยให้ชั้นโอโซนถูกทำลายโลกก็จะร้อนมากขึ้นร้อนมากขึ้นร้อนมากขึ้นและถ้ามันยิ่งร้อนมากขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือฝนจะตกแรงขึ้นแผ่นดินจะไหวภูเขาไฟจะระเบิด นะฝนจะตกน้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาวมันจะถึงขั้นนั้นหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้นะก๊าซเรือนกระจกมันมากขึ้นแล้วโอโซน มันเป็นรูใหญ่โตมากขึ้นถูกทำลายลงมากขึ้น นะครับแสงจากดวงอาทิตย์โตมลงมาถึงโลกโดยตรงเนี่ยความร้อนก็จะเพิ่มมากขึ้น นะพวกเราก็จะอยู่ลำบากมากขึ้นโรคประหลาดอย่างโควิดอย่างเงี้ย ก็จะมากขึ้นทีนี้ ประโยชน์สูงสุดรวมทีนี้รวมสรุปนะสรุป AIRPURE Carry เนี่ย มีสองเทคโนโลยีสำคัญคือหนึ่งเทคโนโลยีผลิต ไอออนไฟฟ้าประจุลบแล้วก็สอง เทคโนโลยีผลิตโอโซนในเครื่องเล็กๆอันเดียวกันคุณประโยชน์คือหนึ่งเขาสามารถที่จะสร้างประจุลบได้ยี่สิบล้านไอออน ต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเพียงพอที่จะเข้าไปชนกับประจุบวกในร่างกายมากพอที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงประจุบวกในร่างกายไหมปกป้องคุณในรัศมีหนึ่งเมตร หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรจากไหนก็ตรงที่คุณส่วนใหญ่ก็จะต้องหนึ่งห้อยคอสองเหน็บไว้ปกเสื้อถูกไหมแล้วเวลาคุณนั่งทำงานนั่งสปอนเซอร์คุณก็ตั้งตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะไว้อยู่ใกล้ตัวคุณเวลาคุณนอนคุณก็วางหัวเตียงเปิดเครื่องวางไว้หัวเตียงนี่คือปกป้องในรัศมีนี้นะครับฉะนั้นมีแอร์หรือไม่มีแอร์ไม่เกี่ยวตัวนี้ใช้ได้เลยนี่คือนี่คืออเนกประสงค์ของมันนะความสุดยอดของมันนะครับผลิตโอโซนในระดับ ศูนย์จุดศูนย์สอง พี พี เอ็ม นะ ระดับนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนและสิ่งมีชีวิต แล้วก็ช่วยกำจัดเชื้อโรค คำว่าเชื้อโรคก็ไวรัสแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อรา ช่วยขับไล่แมลง ขับไล่พวกแมลงตัวเล็กๆ เช่นหมัด เช่นไรฝุ่น แมงสาบ อะไรกัน เหา อะไรอีก ที่มันเป็นพวกปรสิตตัวเล็กๆ ที่อยู่บนที่นอนอยู่ตามผิวหนังของเราอ่ะ ที่มันจะเข้าหูเข้าตาเข้าจมูกเวลาเรานอนน่ะ พวกเนี้ย ไอ้ตัวเครื่องเนี้ยมันสามารถไล่สัตว์พวกนี้ให้ออกไปห่างเราได้ด้วย นะ ความสุดยอดของมันมันสุดยอดมากนะครับ แล้วก็แล้วก็ ช่วยทำให้อากาศสดชื่น แล้วคุณก็จะหลับสบายนะ จริงๆไม่ได้ไม่ได้ใช้เฉพาะตอนนอนนะ มันใช้ได้ตลอดเวลาที่คุณที่คุณอยู่นะครับ คุณทำงาน